เผยโฉมเรือปั่น EV เน้นปั่นมันปั่นไวในราคาไม่ถึง สี่แสน ออตเตอร์ บริษัทสตาร์ทอัพจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เปิดตัวเรือปั่นพลังงานไฟฟ้าที่ติดตั้งแบตเตอรี่และมอเตอร์ในตัว ช่วยให้ลดการใช้แรงปั่นในการทำให้เรือเคลื่อนตัวไปตามทาง เหมาะสำหรับใครที่อยากได้ยานพาหนะสำหรับทำกิจกรรมทางน้ำปั่นไปชมวิวไปแบบไม่เหนื่อยเลยครับเรือปั่นที่ออกแบบมานี้เป็นเรือแบบลำเรือคู่หรือว่าเรือคาตามารันนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเรือเปล่าอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลกรัม รองรับการนั่งปั่นเรือได้สูงสุด สอง คน ตัวเรือติดตั้งมอเตอร์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกำลัง สี่สิบแปด โวลต์ ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ชั่วโมง ตัวเรือมีจุดเด่นที่ระบบปั่นแบบไฟฟ้าที่ใช้กำลังจากมอเตอร์ ช่วยออกแรงแทนได้สูงสุด หนึ่งพัน วัตต์แต่ยกเว้นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่สามารถใช้งานได้ที่ ห้าร้อย วัตต์ จากข้อกำหนดด้านกฎหมายยานพาหนะครับ สำหรับความเร็วของเรือนะครับ จะสามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถปั่นได้ไกลสูงสุด ยี่สิบ กิโลเมตร ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มแต่ละครั้งจะใช้เวลาอยู่ที่ราว หก ชั่วโมง และแรงปั่นเรือที่เราส่งไปยังสามารถนำไปใช้ในการสร้างกระแสไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่ได้บางส่วนอีกด้วยและอีกจุดที่น่าสนใจก็คือ ถึงแม้จะมีการปั่นแยกสำหรับผู้โดยสารทั้งสองคน แต่ผู้โดยสารแต่ละคนไม่จำเป็นต้องออกแรงปั่นพร้อมกัน และไม่ต้องใช้แรงปั่นปริมาณมากในการขับเคลื่อน เนื่องจากว่ามีระบบแป้นปั่นไฟฟ้าเข้ามาช่วยเสริมกำลังในส่วนนี้ทั้งนี้บนเรือยังติดตั้งกล่องกันละอองน้ำขนาด เจ็ดสิบ ลิตร รองรับการบรรจุอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเรือเช่นกัน โดยปัจจุบันบริษัทได้เปิดให้ผู้ให้บริการเรือปั่นในสวิตเซอร์แลนด์เช่า เพื่อนำไปให้บริการกับลูกค้า และเปิดจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจในราคาลำละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ